สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2567 คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาอ่านภาพรวมในปี 2567 ของชาวลัคนาราศีพฤษภกัน เป็นการอ่านที่ดาวจรอ่านที่ภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาจนถึง 14 มิถุนาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคอยู่ที่พฤษภจะดูได้ตรงกว่านะ ต้องบอกว่าปีนี้ขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปดวงคุณถือว่าฟ้าเปิด ดาวพฤหัสประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวที่ประทานโชคลาภให้ทุกคนทุกราศีเข้าทับลัคชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วอยู่ไป1ปีโดยประมาณเป็นปีที่คุณจะมีความสดใส มีความเจริญก้าวหน้า มีโชคลาภ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบางอย่าง แต่คุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวพฤหัสทับมฤตยู คุณจะมีญาณหยั่งรู้ ได้ไปในสถานที่แปลกตา ได้เจอสถานการณ์เดจาวู เหมือนเคยไปในสถานที่นี้แล้ว หรือว่าคุณเคยเจอเหตุการณ์ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนมันเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อคุณเจอและคุณจะได้รู้เอง เหมาะสำหรับคนที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ผลดีในด้านการศึกษาทุกระดับชั้น หรือคุณจะสนใจในทางศาสนาก็จะก้าวหน้าแบบรวดเร็ว ชาวลัคนาราศีพฤษภที่คุณทำบุญมาดีสะสมแต้มบุญมาตลอดชีวิตคุณ ในปีนี้จะเป็นปีที่บุญหนุนนำส่งผลให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องลาภผลรายได้ เป็นปีทองของชาวพฤษภจริงๆ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณก็เดินดีตลอดทั้งปี เป็นหนึ่งปีที่คุณจะก้าวหน้า มีความสำเร็จ มีความราบรื่น ขอให้คุณมุ่งมั่นและทุ่มเท โอกาสมาแล้วนะ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณจะพลาดโอกาสอย่างน่าเสียดาย แต่ถ้าคุณลงมือทำคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา และชีวิตคุณจะดีไปอย่างน้อยๆอีก 2-3 ปี ในด้านการงาน ราหูดาวการงานอยู่ในภพลาภะ ดาวเสาร์เจ้าเรือนศุภะก็อยู่ในภพการงาน ช่วงมกราถึงเมษายังอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณอยู่นะ การงานอาจจะยังไม่ลงตัวมากนัก มีความผิดพลาดมีปัญหาที่คาดไม่ถึงเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข วันที่ 30 เมษาดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือน ที่ดาวการงานคุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่เข้าทับลักษณ์คุณจะมีภาระหน้าที่เยอะมีความรับผิดชอบทางการงานมากขึ้น แต่คุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน เป็นปีที่จะสร้างผลงานได้โดดเด่นนะ คุณที่ทำงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสดีๆมีโชคจากผลของงานบางคนจะได้เงินได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากงานเก่าที่คุณเคยทำทิ้งเอาไว้เปรียบเหมือนคุณปลูกต้นไม้ถึงเวลาที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวดอกผลแล้วงานจะสร้างรายได้ให้คุณมากกว่าที่คุณเคยหามาได้ในตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะได้เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวได้เป็นเจ้านายตัวเองส่วนคุณที่ทำธุรกิจอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายหรือทำธุรกิจที่ติดต่อกับต่างประเทศจะได้ผลดีประสบความสำเร็จมากๆในด้านการเงินดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะทับลักษณ์ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะเป็นปีที่การเงินการทองของคุณเจริญงอกเงยการเงินเพิ่มพูนคุณจะมีช่องทางรายได้หลายช่องทางได้เงินได้ผลประโยชน์จากความตายความสิ้นสุดได้เงินคงค้างเก่าๆได้มรดกได้เงินจากผลงานเก่าที่คุณเคยทำทิ้งไว้ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษมีโชคในเรื่องของอสังหามีโชคลาภลอยมีโชคจากการเสี่ยง สิ่งที่คุณต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินนะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยคุณก็จะมีเรื่องใช้จ่ายสิ้นเปลืองหมดเงินไปกับการเข้าสังคมแต่มันจะส่งผลดีกลับมาหาคุณเป็นการต่อยอดทางธุรกิจ คุณจะสิ้นเปลืองเงินไปกับพี่น้องคนสนิทคนใกล้ชิดอีกเรื่องหนึ่งคือดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมฤตยูเขาเป็นดาวจอมพลิกล็อกนะเดาใจเขาได้ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องไม่ประมาทเรื่องของการเงินมันมีโอกาสที่คุณจะดีสุดขั้วร้ายสุดขั้วได้อยู่อย่ากล้าจนเกินนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองในปีนี้แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาก็ตามแต่ต้องอย่าประมาท แล้วตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปเรื่องการเงินการทองการหาราผลรายได้ของคุณอาจจะ drop ลงบ้างเพราะช่วงนั้นพฤหัสจะเดินไม่ค่อยดี ในด้านความรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะเป็นปีที่คุณสนใจกันน้อยลงเพราะว่าไปมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องงานจนคุณไม่สนใจเรื่องอื่นทำให้มีระยะห่างหรือมีความห่างกันเกิดขึ้นระวังจะเกิดการน้อยอกน้อยใจ balance ชีวิตให้ดีด้วยอย่าสนใจเรื่องงานจนละเลยเรื่องของครอบครัวส่วนคนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้พบเจอความรักนะได้เจอคนที่ชอบได้พบคนที่ใช่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปบางคนคนรักเก่าอาจจะ return กลับมาคนที่คบกันมานานๆก็มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภคุณยังประมาทไม่ได้เพราะมีตัวการใหญ่คือดาวมฤตยูที่ทับลักคุณอยู่และเล็งลักไปที่ภพปัตตนิภัยอาเพศทายมฤตยู มันยังมีโอกาสที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุ เกิดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่กระทบกระทั่งกับความรักความสัมพันธ์ของคุณได้ แต่มีพฤหัสเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นขอให้คุณใช้พฤหัสให้เป็นประโยชน์ คือใช้สติใช้เหตุผลต่อกันให้มาก มีอะไรใจเย็นๆใจร่มๆค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าใช้อารมณ์ต่อกันจะทำให้คุณผ่านพ้นแล้วก็พาความรักของคุณให้ดำเนินต่อไปได้ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภในปี 2567 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปี ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ